สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Stock News Update ช่วง Post Market Report นะคะ วันนี้พบกันวันพฤหัสบดี สาม กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ คุณผู้ชมอยู่กับคุณอดุลมูสิกะ และดิฉันอารียานันท์ สัทธรรมสกุลค่ะ
ครับ
ดูบรรยากาศการลงทุนในตลาดหุ้นไทยหลังจากช่วงวันตรุษจีนมาวันนี้เป็นยังไงบ้างคะคุณอดุลคะ
อืม ครับ ตลาดหุ้นไทยก็ปิดบวกได้อยู่ครับ แต่ปิดบวกได้เล็กน้อยครับ ซึ่งถ้าดูระหว่างวันครับ ดัชนีตลาดหุ้นไทยเคลื่อนไหวในกรอบแคบๆครับ แต่อิงไปในทิศทางบวกครับ ทำให้ดัชนีตลาดหุ้นไทยวันนี้นะครับ ปิดอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบเก้าจุดศูนย์ห้า จุด เพิ่มขึ้นมา หนึ่งจุดสามศูนย์ จุด หรือว่าบวกไปนะครับ ศูนย์จุดศูนย์แปดเปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขายวันนี้อยู่ที่ หกหมื่นแปดพันสามสิบสี่ ล้านบาทนะครับ ถือว่าค่อนข้างเบาบางนะครับวันนี้ ส่วนหลักทรัพย์ที่เปลี่ยนแปลงนะครับผมเพิ่มขึ้นมา ห้าร้อยแปดสิบเอ็ด หลักทรัพย์ ลดลงไป หนึ่งพันสี่สิบห้า หลักทรัพย์ และไม่เปลี่ยนแปลง ห้าร้อยห้าสิบสาม หลักทรัพย์ด้วยกันครับ วันนี้ตลาดหุ้นไทยก็ถือว่าแกว่งตัวในกรอบแคบๆ แต่อิงไปในทางที่เป็นขาขึ้นนะครับ คุณอนันต์ครับเนื่องจากว่าได้รับปัจจัยหนุนระยะสั้นครับ
ค่ะ
จากตลาดผ่อนคลายความกังวล ในการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของเฟดนะครับผม แล้วก็มีการประชุมกลุ่ม ประเทศผู้ส่งออกน้ำมันหรือว่า โอเปก นะครับ และก็พันธมิตรนะครับ หรือว่า โอเปกพลัส นั่นเองครับ มีมติ ยึดมั่นความตามข้อตกลงเดิมครับ ที่คาดว่าจะเพิ่มกำลังการผลิตน้ำมันครับ สี่แสน บาร์เรลต่อวันนะครับผม รวมไปถึงความ คาดการณ์กันว่าการประชุมนโยบายการเงินนะครับผมทั้งยุโรปญี่ปุ่นนะครับผม จะไม่ส่งผลกระทบต่อตลาดมากนะครับทำให้วันนี้ดูแล้วครับตลาดหุ้นไทยนะครับผม ในส่วนของต่างประเทศก็ มีการคลี่คลายไปนะครับผมส่วนในประเทศนะครับวันนี้ก็ถือว่ายังกลับมากังวลถึงโควิด สิบเก้า ครับที่มีผู้ติดเชื้อเพิ่มมากขึ้นนะครับ เก้าพัน กว่ารายนะครับผมทำให้วันนี้ก็เป็นการเก็งกำไรในหุ้นรายตัวเสียส่วนใหญ่นะครับโดยเฉพาะ หุ้นที่มีการคาดการณ์กันว่าผลประกอบการจะออกมาดีครับคุณอนันต์ครับ
เรื่องปัจจัยโควิด สิบเก้า ในบ้านเรานี่ก็ส่งผลทำให้วันนี้เนี่ยค่อนข้างจะมีแรงขายออกมาในส่วนของหุ้นเปิดเมืองนะคะหลังจากที่ก่อนหน้านี้เราก็มีการเปิดประเทศเรื่องของมาตรการ
อืม ครับ
Test and Go กันไปในช่วงของวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาละค่ะเพราะหลายคนกังวลนะคะว่าวันนี้ตัวเลขผู้ติดเชื้อที่ขึ้นไปแต่ระดับกว่า เก้าพัน คนเนี่ยมีแนวโน้มว่าบ้านเราในไม่ช้านี้อาจจะมีผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ถึงระดับหมื่นรายหรือไม่นะคะก็เลยเป็นปัจจัยที่ยังคงจะต้องตามไปต่ออย่างต่อเนื่องแล้วค่ะเดี๋ยวไปไล่เรียงดูกันต่อที่ห้าอันดับหลักทรัพย์นะคะที่มีมูลค่าการซื้อขายสูงสุดปิดตลาดภาคบ่ายของวันนี้ค่ะอันดับที่หนึ่งนะคะ เค ที ซี ค่ะวันนี้ก็ปรับตัวขึ้นมาแรงนะคะสองบาทหรือว่า
ครับ
สามจุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นมาปิดอยู่ที่หกสิบห้าบาทห้าสิบสตางค์มูลค่าการซื้อขาย สองพันสองร้อยเจ็ดสิบแปด ล้านบาทอันดับที่สองค่ะ พี ที ที นะคะวันนี้ราคาทรงตัวไม่เปลี่ยนแปลงอยู่ที่ระดับ สามสิบแปดบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์มูลค่าการซื้อขาย หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด ล้านบาท อันดับที่สามค่ะธนาคารกรุงเทพหรือว่า บี บี แอล นะคะวันนี้บวกขึ้นมา ห้าสิบ สตางค์หรือว่า ศูนย์จุดสามเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ขึ้นมาปิดอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบหกบาทห้าสิบ สตางค์มูลค่าการซื้อขาย หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ ล้านบาทอันดับที่สี่ JAS ค่ะวันนี้ก็บวกขึ้นมา สิบสี่ สตางค์หรือว่า สี่จุดหนึ่งเก้าเปอร์เซ็นต์ ปิดอยู่ที่ สามบาทสี่สิบแปด สตางค์มูลค่าการซื้อขาย หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ล้านบาทและอันดับที่ห้าค่ะธนาคารกสิกรไทยหรือว่า เค แบงก์ วันนี้ราคาทรงตัวนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทห้าสิบ สตางค์ มูลค่าการซื้อขาย หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบเก้า ล้านบาทค่ะ
ครับอันดับแรกเป็น เค ที ซี ครับซึ่ง เห็นได้นะครับว่าราคาหุ้นยังคงปรับตัวขึ้นต่อเนื่องครับวันนี้เป็นวันที่สี่ทำการครับของตัว เค ที ซี ปรับตัวขึ้นต่อเนื่องเนื่องจากว่าคาดการณ์กันนะครับว่าในปี สองพันหกสิบห้า นี้ครับผลประกอบการจะเติบโตค่อนข้างดีครับหลังจากที่มีการประเมินไว้ครับว่า จี ดี พี ของประเทศไทยหรือว่าเศรษฐกิจไทยนะครับจะโตประมาณเกือบ สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับก็คาดว่ายอดใช้จ่ายบัตรเครดิตจะเพิ่มสูงขึ้นนั่นเองครับทำให้ตัว เค ที ซี ได้รับในส่งในเรื่องนี้นะครับส่วนตัวแจ๊สถ้าเห็นนะครับวันนี้ราคาหุ้นปรับตัวขึ้นมาครับ ปิดอยู่ที่ สามบาทสี่สิบแปด สตางค์ครับตัวแจ๊สเพิ่งมีการไล่ตอนช่วง บ่ายนะครับผมในช่วงภาคเช้าบวกได้แต่หลังจากนั้นครับก็ลงมาลบนะครับแต่ก็มาไล่กันนะครับผมทำให้ตัวแจ๊สปิดบวกไปกว่า สี่เปอร์เซ็นต์ ด้วยกันครับผมตัวแจ๊สที่ปรับตัวขึ้นบวกครับก็เนื่องจากว่าค่าจะได้รับส่งจากตัวลูกครับตัว เจ ที เอส นั่นเองครับวันนี้ตัว G ตัว เจ ที เอส ครับปรับตัวขึ้นคู่กับตัวแจ๊สเพราะอะไรครับเพราะว่า ตัว เจ ที เอส นะครับอยู่ในธีมของเหมืองบิตคอยน์ครับซึ่งคาดว่าตัวเหมืองบิตคอยน์นะครับผมจะสร้างรายได้และตัวกำไรครับในปี สองพันหกสิบห้า นี้อย่างมีนัยสำคัญ ซึ่งถ้าตัว J เจ ที เอส ได้รายได้และกำไรที่โตขึ้นมาครับก็จะส่งผลถึงตัวบริษัทแม่คือตัวแจ๊สนั่นเองครับ
ก็ถือว่าแต่ละตัวก็มีปัจจัยรายตัวของตัวเองนะคะ แต่ที่น่าสนใจก็คือ เค ที ซี เนี่ยแหละค่ะ มีแรงซื้อเข้ามาเก็งกำไรเกี่ยวกับงบในช่วงของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ด้วยนะคะ ไปดูกันต่อที่พอร์ตการลงทุนของวันนี้ค่ะ ใครซื้อใครขายกันบ้างในส่วนของสถาบันในประเทศ หรือว่ากองทุนวันนี้นะคะ ซื้อสุทธิไป เก้าร้อยยี่สิบเอ็ด ล้านบาทค่ะ
ครับ
เช่นเดียวกับบัญชีบริษัทหลักทรัพย์นะคะ ซื้อสุทธิเช่นเดียวกัน สามสิบเก้า ล้านบาทนักลงทุนต่างประเทศค่ะ วันนี้ขายสุทธิ ห้าสิบสี่ ล้านบาท ส่วนรายย่อยหรือว่านักลงทุนทั่วไปในประเทศวันนี้ก็ขายสุทธิเช่นเดียวกันค่ะ เก้าร้อยเจ็ด ล้านบาทค่ะ
ครับวันนี้กองทุนยังเข้ามาซื้อสุทธิต่อเนื่องครับเป็นวันที่สามของเดือนนี้แล้วนะครับผมก็ซื้อสุทธิมาต่อเนื่องครับวันนี้ก็ซื้อไปเก้าร้อยยี่สิบเอ็ดล้านบาทก็เห็นนะครับว่ากองทุนครับมันเริ่มเข้ามาซื้อในหุ้นรายตัวโดยเฉพาะหุ้นกลุ่มแบงค์นะครับอย่างถ้าดูนะครับวันนี้ บี บี แอล ปรับตัวขึ้นมานะครับผมก็ ตัว เอส ซี แล้วก็ตัว กลุ่มแบงค์นะครับคือตัว บี บี แอล ขึ้นมาแล้วก็มีรายตัวอื่นๆนะครับโดยเฉพาะหุ้นในตัวบลูชิพนะครับที่ปรับตัวขึ้นมา ส่วนตัว นักทุนต่างชาติครับวันนี้ขายสุทธิต่อครับวันนี้ขายไปห้าสิบสี่ล้านบาทซึ่งต่างชาติกลับมาขายสุทธิแต่ดูภาพรวมครับตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงสาม กุมภาพันธ์นะครับผมต่างชาติยังคงซื้อสุทธินะครับซื้อไปห้าสิบสามล้านบาทครับส่วนรายย่อยครับยังคงขายสุทธิต่อเนื่องนะครับผมก็ เป็นการขายทำกำไรนั่นเองครับหลังจากที่ราคาหุ้น ในแต่ละตัวครับผมเข้าเขตโอบอสครับทำให้ รายย่อยครับขายทำกำไรออกมาก่อนครับ
รายย่อยก็น่าจะได้กำไรกันไปนะคะ ส่วนนักลงทุนต่างประเทศก็วันนี้ขายแต่ก็เล็กน้อยนะคุณอดุล ถ้าดูภาพรวมก็ยังถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีในการที่ยังคงซื้อสุทธิในตลาดหุ้นของบ้านเราเนี่ยนะคะ
ครับ
ส่วนแนวโน้มการลงทุนในวันพรุ่งนี้ซึ่งก็ถือว่าเป็นวันสุดท้ายของสัปดาห์ด้วยเนี่ยนะคะ นักวิเคราะห์ส่วนใหญ่ก็มองกันละค่ะว่าตลาดหุ้นในวันพรุ่งนี้เนี่ยน่าจะยังคงขึ้นไปทดสอบแนวต้านที่ระดับ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ จุด ก็ให้แนวรับไว้นะคะที่ หนึ่งพันหก ร้อยหกสิบ จุดค่ะ ก็ยังคงจะต้องติดตามแล้วก็ลุ้นกันไปสำหรับวันพรุ่งนี้นะคะ ว่าบรรยากาศการลงทุนในตลาดหุ้นไทยวันสุดท้ายของสัปดาห์จะเคลื่อนไหวไปในทิศทางใดนะคะ มาดูเรื่องของหุ้นเด่นในช่วงของ Post Market Report วันนี้กันสักหน่อยค่ะ ก็วันนี้เอาหยิบยกเอาในส่วนของบริษัท JMT Network Services จำกัดมหาชน หรือ JMT มาพูดคุยกัน เพราะเห็นว่างบไตรมาส สี่ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แล้วก็งวดทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่เดี๋ยวจะมีการประกาศกันออกมาเนี่ยนะคะ เห็นว่าจะขยายตัวแล้วก็ทำสถิติสูงสุดใหม่ด้วยนะคะ คุณอดุล
ครับทางตัว JMT ครับทางโบกนะครับหรือว่าบล เค ที บี เอส ที ครับยังคงแนะนำนะครับผมว่าคือว่าเขาบอกว่าผลประกอบการไตรมาสสี่นะครับหรือว่าปีสองพันหกสิบสี่นี้จะทำนิวไฮอย่างต่อเนื่องครับโดยคาดการณ์กันไว้ครับว่าไตรมาสสี่ครับ จะมีกำไรอยู่ประมาณ สี่ร้อยสิบ ล้านบาทครับจะเปิด เพิ่มขึ้นมาครับ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับงวดเดียวของปีก่อนครับแล้วก็จะเพิ่มขึ้นมา สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ จากไตรมาสก่อนหน้าครับโดยปัจจัยหนุนนะครับคือรายได้ดอกเบี้ยที่เพิ่มขึ้นนะครับ การเข้าซื้อกองทุน เสียเพิ่มขึ้นสู่ สูงตาม ช่วงปัจจัยฤดูกาลนะครับแล้วก็เริ่มรับรู้รายได้ กองทุนเสียที่บริษัทซื้อสูงสุดรายไตรมาสมานะครับผมแล้วก็บริษัทซื้อหนี้เข้ามาในช่วงไตรมาสสามถ้าเห็นได้นะครับว่าซื้อหนี้มาอยู่ที่ สามพันเจ็ดร้อยแปดสิบ ล้านบาทนะครับผมแล้วก็ เก้า เดือนที่ผ่านมาซื้อหนี้มา เจ็ดพันหนึ่งร้อย ล้านบาทนะครับแล้วก็มีในส่วนของการเก็บเงินที่เพิ่มขึ้นภายหลังจากคลายล็อกดาวน์เข้ามาครับนอกจากนี้ครับทางตัว JMT ครับมีรายได้ค่าธรรมเนียมขยายตัวเพิ่มขึ้นด้วยนะครับประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับ งวดเดียวของปีก่อนนะครับจากยอดขายประกันที่เพิ่มสูงขึ้นตามฤดูกาลแล้วก็รายได้รับจ้างติดตามหนี้ที่เพิ่มขึ้นนะครับในนี้ในในส่วนนี้นะครับคือในส่วนของไตรมาสสี่ครับมองแล้วว่าจะเติบโตเพิ่มขึ้นครับแต่ต้องลุ้นนะครับหรือว่าต้องรอว่า
ค่ะ
บริษัทครับจะประกาศผลออกมาตามที่นักวิเคราะห์คาดการณ์กันหรือไม่นะครับ
อืมก็ถือว่าน่าจับตาสำหรับงวดไตรมาส สี่ ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของ JMT ซึ่งก็เร็วๆนี้นะคะคุณอดุลน่าจะมีการประกาศงบกันออกมาขณะเดียวกันค่ะไตรมาส
ครับ
สี่ ว่าทำสถิติสูงสุดใหม่แล้วเนี่ยนะคะในส่วนของผลประกอบการในงวดของปีนี้ก็คือปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นักวิเคราะห์จากบริษัทหลักทรัพย์ เค ที บี เอส ที เนี่ยก็ยังคงประมาณการกำไรสุทธิปีนี้เอาไว้ที่ สองพันสองร้อยหกสิบ ล้านบาทค่ะเติบโตถึง หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับงวดเดียวกันของปีก่อนนะคะซึ่งแน่นอนค่ะว่ากำไรที่ปรับเพิ่มขึ้นนั้นก็จะมาจาก สาม ส่วนหลักๆด้วยกัน ส่วนแรกก็จะเป็นเรื่องของการเข้าไปซื้อหนี้เสียเนี่ยแหละค่ะที่มีเพิ่มขึ้นกว่า หนึ่งหมื่ มื่นห้าพัน ล้านบาท ส่วนที่สองนะคะจะเป็นรายได้รับจ้างในการติดตามหนี้ที่เพิ่มขึ้น จากมูลหนี้รับจ้างที่เพิ่มขึ้นด้วย ซึ่งนั่นก็เป็นผลมาจากการสิ้นสุดระยะเวลามาตรการในการช่วยเหลือลูกหนี้ ตั้งแต่ช่วงของเดือนธันวาคมปีที่ผ่านมานี้แล้วนะคะ
ครับ
และส่วนสุดท้ายที่จะมาหนุนกำไรในช่วงของปีนี้เนี่ยแหละค่ะก็คือจะเริ่มรับรู้รายได้จากส่วนแบ่ง จากการร่วมทุนกับทางธนาคารกสิกรไทยหรือว่า เคแบงก์ ซึ่งก็คาดว่าจะจัดตั้งแล้วเสร็จนะคะในช่วงของไตรมาสแรกอขออภัยในช่วงครึ่งแรกของปีนี้นะคะคุณอดุล
ครับ
ซึ่งแน่นอนค่ะว่าการจัดตั้งบริษัทร่วมทุนที่แล้วเสร็จเนี่ยนะคะก็จะช่วยเพิ่มโอกาสในการเข้ามาร่วมทุนในลักษณะของ เจ วี กับสถาบันการเงินอื่นๆ ในอนาคตด้วยการจัดตั้งบริษัทร่วมทุนกับ เคแบงก์ เนี่ยถือว่าน่าสนใจไม่น้อยเลยนะคะสำหรับในส่วนของ JMT แล้วก็ในส่วนที่จะมาหนุนผลประกอบการเนี่ยแหละค่ะนี่ก็เลยเป็น สาม ปัจจัยหลักๆ ที่ทำให้มีการคาดการณ์กันว่ากำไรสุทธิในปีนี้นั้นจะปรับตัวเพิ่มขึ้นมาถึง หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
อืมครับผมก็ถ้าว่า JMT ก็ดูนะครับผมคือเขาเป็นบริษัทที่บริหารหนี้อยู่แล้วครับยิ่งถ้าไปซื้อหนี้บริหารอ่าเข้ามาบริหารมากขึ้นนะครับหรือว่า
อืม
ถ้าติดตามหนี้ได้มากขึ้นครับตัว JMT ก็จะอ่ามีผลบวกคือว่าจะทำให้รายได้ตัวของตัว JMT ครับปรับตัวขึ้นอีกนะครับผมก็ตามถ้าเป็นอย่างนี้ครับผมตามที่นักวิเคราะห์มีการประเมินไว้ว่าจะทำนิวไฮต่อเนื่องอย่างนี้ก็มีโอกาสครับว่าจะทำนิวไฮยิ่งไป
ค่ะ
ร่วมทุนกับตัว เคแบงก์ อีกนะครับผม ในการร่วมทุน เคแบงก์ คือก็ไปบริหารหนี้จาก เคแบงก์ ครับผมยิ่งถ้าได้ไปร่วมทุนอย่างนี้ผมว่าที่จะไปเข้าซื้อหนี้ครับจะได้ราคาที่ต่ำลงอีกด้วย
ใช่ อ่าก็คือต้นทุนก็จะถูกลงไปอีกเนี่ยนะคะ
ต้นทุนต่ำใช่ครับ
ถือว่าน่าสนใจจริงๆขณะเดียวกันค่ะถ้าไปดูในแง่ของราคาหุ้นเนี่ยนะคะราคาหุ้น JMT เนี่ยช่วง สาม เดือนที่ผ่านมาค่อนข้างที่จะ outperform ตลาดถึง สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะเนื่องจากว่าราคาหุ้นก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นมาต่อเนื่องเนี่ยนะคะจากเรื่องของผลประกอบการที่เติบโตดีต่อเนื่องด้วยดังนั้นเนี่ยทางบริษัทหลักทรัพย์
อืมครับ
เค ที บี เอส ที ก็ยังคงกำหนดคำแนะนำซื้อไว้นะคะให้ราคาเป้าหมายเนี่ยอยู่ที่หุ้นละแปดสิบ บาทด้วยกันซึ่งวันนี้เนี่ยราคาย่อตัวลงมานะคุณอดุลอยู่ที่หกสิบห้าบาทยี่สิบห้า
ครับ
สตางค์ก็ยังถือว่ามีอัพไซด์อยู่พอสมควรนะคะ
ครับถ้าดูราคาบนกระดานวันนี้นะครับปิดอยู่ที่ หกสิบห้าบาทยี่สิบห้า สตางค์ราคาเป้าหมายที่ทางนักวิเคราะห์ให้ไว้ แปดสิบ บาทนะครับผมก็ยังมีอัพไซด์อยู่ประมาณอ่ายี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับผมก็ถือว่า
อืม
น่าสนใจครับเพราะว่าที่ราคาหุ้นย่อลงมาอย่างนี้ครับผมก็อาจจะเป็นจังหวะในการเข้าสะสมรอบใหม่ได้ครับ
ค่ะ อยากให้ติดตามจริงๆสำหรับความเคลื่อนไหวของ JMT นะคะ โดยเฉพาะ upside ที่จะเกิดขึ้นหลังจากที่มีการร่วมทุนกับทาง K-Bank เนี่ยแหละค่ะ คาดว่า upside เนี่ยจะมีผลต่อประมาณการในอีก สามถึงห้า ปีข้างหน้าเลยนะคะ
อืม ครับ
อ่ะน่าติดตามจริงๆสำหรับในส่วนของทาง JMT ค่ะ ระยะสั้นนี้เอาง่ายๆว่าดูงบไตรมาสสี่กันก่อนนะคุณอดุลที่เดี๋ยวจะมีการประกาศกันออกมานะคะ
ใช่ครับ
หลังจากนั้นเนี่ยถ้างบไตรมาสสี่เป็นไปตามคาดการณ์ก็ถือว่างวดปีนี้เนี่ยก็น่าจะสดใสต่อเนื่องนะคะ
ครับ
เอาละค่ะ เดี๋ยวช่วงท้ายนี้ก็ยังมีเวลานะคะ เราทักทายพูดคุยกับคุณผู้ชมกันผ่านช่องทางของ Facebook Live Fanpage ข่าวหุ้นธุรกิจ และ YouTube ข่าวหุ้นทีวีออนไลน์ค่ะ ช่องทางของ Facebook นะคะ มีคุณประภาพลสวัสดีทักทายกันเข้ามา ถามเข้ามาด้วยบอกว่าหุ้นพินเนี่ยค่ะ มีข่าวใหม่ไหมคะ เห็นราคานิ่งๆมา สองสาม วันติดกันแล้วนะคะ
ครับตัวพินนะครับ
พีไอ เอ็น ค่ะ
ครับตัวพินถ้าดูนะครับราคาหุ้นอ่ายังคงแกว่งตัว sideway ออกด้านข้างนะครับผมก็เป็นลักษณะนะครับผมแล้วก็วันนี้เป็นแท่งเทียนคืออ่าปิดต่ำสุดของวันนะครับหรือว่าเป็น doji อ่า อ่า evening star ครับตัว evening star มีโอกาสย่อได้ครับผมแต่ย่อในกรอบแคบนะครับเพราะว่าตัวของตัวพินนะครับแนวรับนะครับของเขานะครับถ้าที่มีการประเมินไว้นะครับอยู่แถวสามบาทแปดสิบแปดสตางค์ถึงสามบาทแปดสิบหกสตางค์ครับแนวต้านของตัวพินนะครับอยู่แถวสามบาทเก้าสิบ สี่สตางค์ถึงสามบาทเก้าสิบหกสตางค์ครับผมในส่วนของสัญญาณเทคนิคนะครับผมซึ่งตัวพินถ้า ข่าวนะครับผมถ้าย้อนกลับไปดูก่อนหน้าครับก็มีข่าวคือตัวพินได้เซ็น เอ็ม โอ ยู ดึงนักทุนจากจีนครับผมตั้งโรงงานในนิคม ปิ่นทองครับผมในช่วงก่อนหน้าครับก็มีข่าวในเรื่องนี้ครับผมแต่หลังจากนั้นก็ข่าวก็เงียบนะครับผม
อืม คือ story ใหม่ๆเนี่ยยังไม่ค่อยมีเข้ามานะคะสำหรับในส่วนของปิ่นทองก็เลยอาจจะทำให้ดูราคานิ่งๆมาสัก
ใช่ครับ
สองถึงสาม วันทำการที่ผ่านมาเนี่ยแหละค่ะก็อาจจะต้องรอ story ใหม่ๆไหมคุณอดุลว่าจะมีความคืบหน้าอย่างไรในส่วนของปัจจัยพื้นฐานบ้างนะคะ
ใช่ครับถ้าถ้าดูนะครับผมคือต้องรอ story ใหม่ๆเหมือนที่คุณอายนันท์ว่านะครับผมว่าถ้าจะมาสามารถหนุนราคาได้หรือว่ารับรับปัจจัยเกี่ยวกับพื้นฐานได้นะครับผมต้องรอดู
อืม
story ใหม่ๆเข้ามาหนุนครับ
มีคุณนกนะคะถามเข้ามาถึงหุ้นของซินเน็กค่ะคุณอดุลดูแล้วแนวโน้มเป็นยังไงบ้างคะ
ครับตัวซินเน็กนะครับ ตัวซินเน็กถ้าดูสัญญาณเทคนิคก่อนนะครับผมตัวซินเน็ก วันนี้ราคาหุ้นปิดอยู่ที่ ยี่สิบเก้าบาทห้าสิบ นะครับผมซึ่งทาง นักวิเคราะห์มีการประเมินไว้นะครับว่า แนวรับนะครับแนวรับอยู่แถว ยี่สิบแปดบาทเก้าสิบ สตางค์ครับเป็นแนวรับนะครับส่วนแนวต้านครับแนวต้านอยู่แถวสามสิบ สามสิบ บาท หกสิบ สตางค์ถึง สามสิบ บาทเก้าสิบ สตางค์ครับในส่วนของสัญญาณเทคนิคนะครับ ส่วนปัจจัยพื้นฐานนะครับตัวซินเน็กครับผมถ้าดูทาง บทวิเคราะห์ครับผมทางบล เค ที บี เอส ที ครับแนะนำซื้อครับให้ราคาเป้าหมายอยู่ที่ สี่สิบสอง บาทครับ
ค่ะ ก็ดูแล้วเนี่ยนะคะ ในส่วนของราคาเป้าหมายที่นักวิเคราะห์ให้ไว้เนี่ยนอกเหนือจาก สี่สิบสอง บาท ก็ถือว่าเป็นเป้าหมายสูงสุดเลยนะคะ คุณอดุล แล้วก็ยังมีอีกหลายบริษัทหลักทรัพย์ที่ก็แนะนำซื้อเช่นเดียวกันนะคะ แต่ว่าราคาเป้าหมายก็อาจจะลดหลั่นกันลงมานะคะ
ใช่ครับ เพราะว่าถ้าดูนะครับผมคือต้องรอลุ้นนะครับว่าไตรมาสสี่นี้จะ ประกาศออกมาครับว่าบริษัทจะประกาศงบออกมาตามที่นักวิเคราะห์คาดการณ์กันหรือไม่นะครับ
อืม
เพราะว่าไตรมาสสี่ทางนักวิเคราะห์มีการคาดการณ์ไว้ว่าจะ ปรับตัวสูงสุดหรือว่าทำนิวไฮได้นะครับผมโดยมีการคาดการณ์กำไรนะครับในไตรมาสสี่
ค่ะ
จะอยู่ประมาณ สองร้อยสี่สิบ ล้านบาทครับจะเติบโตขึ้นมาประมาณ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับงวดเดียวของปีก่อนครับโดยรายได้นะครับจะมาจากรายได้ที่ขยายตัวเพิ่มขึ้นครับหนุนจากยอดขายสินค้าตัว iPhone นั่นเองนะครับผมก็ลุ้นนะครับเพราะว่าตัว iPhone ครับเปิดตัวในช่วงไตรมาสสี่เดือนตุลานะครับผมก็
อืม
ยอดขาย iPhone ก็ถือว่า แรงตอบรับค่อนข้างก็ดีนะครับผมแม้ว่าจะเกิดโควิด
ค่ะ
สิบเก้า ก็ต้องลุ้นนะครับว่าไตรมาสสี่ของตัว Synnex นะครับผมจะทำตามที่ทางนักวิเคราะห์คาดการณ์กันได้หรือไม่ครับ
มีคุณเสนะคะ สวัสดีทักทายกัน คุณจุ๋มค่ะ ทักทายกันเข้ามาบอกว่า ไอ อาร์ พี ซี เข้าซื้อได้ไหมคะ ตอนนี้คุณอดุลคะ
ไอ อาร์ พี ซี นะครับ
ค่ะ
ครับตัว ไอ อาร์ พี ซี วันนี้ราคาหุ้นนะครับมีการ ฟื้นขึ้นมานะครับวันนี้ราคาหุ้นปิดที่ สามบาทแปดสิบสอง สตางค์ครับผมจากที่ ราคาแกว่งตัวไซด์เวย์มาก่อนหน้าครับถามว่าราคามีโอกาสปรับขึ้นไหมก็ต้องดูครับเพราะว่าทางนักวิเคราะห์ครับ แนะนำครับแนวต้านนะครับแถวสามบาทแปด แปดสิบหก สตางค์นะครับสามบาทแปดสิบหก สตางค์ถึงสามบาทเก้าสิบ สตางค์ก่อนนะครับผมว่าถ้าสามารถผ่านไปได้ก็มีโอกาสที่จะไปต่อได้ครับส่วน ปัจจัยพื้นฐานนะครับผมก็ทางบล.เอเชียพลัสนะครับแนะนำซื้อครับราคาเป้าหมายอยู่ที่ สี่บาทห้าสิบ สตางค์ครับ
นอกเหนือจากนี้นะคะ ก็มีคุณผู้ชมที่ใช้ชื่อว่าคุณสุภาพรค่ะ ถามเข้ามาถึงหุ้น ที เอช ค่ะ
ครับตัว ที เอส นะครับ ตัว ตัว ที เอส นะครับผมถ้าดูสัญญาณเทคนิคก่อนนะครับสัญญาณเทคนิคตัว ที เอส นะครับวันนี้ราคาหุ้นปิดที่ สามบาทสิบแปด นะครับผมก็เป็นการพักฐานนะครับหลังจากที่ราคาวิ่งแรงช่วงก่อนหน้าครับถามว่าถ้าดูสัญญาณเทคนิคตอนนี้ครับสัญญาณ อาร์ เอส ไอ และตัว Slow Stochastic นะครับมีการปักหัวลงนะครับมองนี้ครับก็มีโอกาสปรับตัวลงได้แล้วก็วันนี้ปิดต่ำสุดของวันด้วยครับก็โลวันนี้ สามบาทสิบแปด ครับ
ก็ถือว่าถ้าในแง่ของผลประกอบการก็ยังดูแล้วไม่ค่อยมีความเคลื่อนไหวใดๆไหมคะคุณอดุลคะ
อืม ครับ
ช่องทางของ YouTube นะคะ มีคุณผู้ชมที่ทักทายกันเข้ามาค่ะ มีคุณปลั๊กสวัสดีทักทายเรานะคะ คุณนัทสิริก็สวัสดีทักทายมาเช่นเดียวกัน คุณชยพลค่ะบอกว่า เอ็ม ที ไอ เอ่อน่ารับที่ราคาเท่าไหร่อะคุณอดุลคะ
เอ็ม ที ไอ นะครับ
ค่ะ
ครับ เอ็ม ที ไอ ถ้าดูสัญญาณเทคนิคครับ เอ็ม ที ไอ วันนี้ไปอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาทนะครับ ผมก็ กรอบแนวรับแนวต้านที่มีการประเมินไว้นะครับ กรอบแนวรับอยู่แถว หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด บาท ห้าสิบ สตางค์ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด บาทนะครับ เป็นกรอบแนวรับครับ แนวต้านครับ แนวต้านอยู่แถว หนึ่งร้อยยี่สิบแปด บาทถึง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด บาท ห้าสิบ สตางค์ครับ
ก็เป็นความเคลื่อนไหวของ เอ็ม ที ไอ นะคะวันนี้เราพูดคุยกับคุณผู้ชมครบถ้วนเลยค่ะคุณอดุลคะทั้งช่องทางของ Facebook แล้วก็ YouTube ด้วยนะคะก็ต้องขอบพระคุณคุณผู้ชมทุกๆท่านเลยนะคะที่ส่งคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกับเราเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ในช่วงของ Post Market Report แล้วค่ะและก็คงจะต้องบอกว่าวันนี้จะเป็นวันสุดท้ายนะคะของการออกอากาศในช่วงของ
ครับ
Post Market Report เนื่องด้วยเรามีการปรับเปลี่ยนเรื่องของผังโครงสร้างของรายการต่างๆเนี่ยแหละค่ะแต่ว่ารายการอื่นๆนะคะยังคงติดตามได้เหมือนเดิมถ้าใครติดตามคุณสุภชัยก็สามารถไปติดตามได้ในรายการแก๊งสี่โมงเย็นค่ะรูปแบบแก๊งสี่โมงเย็นรูปแบบใหม่นะคะคุณอดุลก็จะเสริมเพิ่มเติมทับแก๊งให้มันมีความเข้มข้นสนุกสนานครบรสเข้าไปอีกก็จะเป็นรูปแบบของแก๊งมากยิ่งขึ้นละค่ะติดตามได้ช่วงเวลา
ครับ
สิบหกนาฬิกาเป็นต้นไปทางข่าวหุ้นทีวีออนไลน์เหมือนเดิมเลยนะคะแต่เชื่อว่าจะต้องเข้มข้นกว่าเดิมอย่างแน่นอนนะคะส่วนถ้าอยากติดตามในช่วงของเย็นๆหรือว่ามืดๆซะหน่อยก็ติดตามรายการข่าวหุ้นละค่ะทาง เอ็ม คอท เอช ดี หมายเลขสามสิบนะคะก็พบกับคุณสุภชัยและคุณบุรพานั่นเองนะคะก็จะมีเนื้อหาสาระที่เข้มข้นในช่วงของบรรยากาศปิดตลาดช่วงเย็นรวมถึงทิศทางการลงทุนในวันพรุ่งนี้ด้วยนะคะแต่สัญญาแน่นอนค่ะว่า
ครับ
Stock News Update ช่วงของ Post Market Report ยังไม่ได้หายไปไหนนานนะคะเดี๋ยวกลับมาพบกับคุณผู้ชมอย่างแน่นอนละค่ะแฟนๆรายการที่ติดตามก็ยังรอติดตามเราได้เหมือนเดิมเช่นเคยสัญญานะคะว่าเราจะกลับมาพบกันใหม่อย่างแน่นอนค่ะวันนี้ขอบพระคุณคุณผู้ชมทุกๆท่านเลยนะคะที่ติดตามรายการในช่วงของ
ครับ อืม
Post Market Report แล้วก็ส่งคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันเป็นประจำแบบนี้ค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วค่ะเราทั้งสองคนพร้อมทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะแล้วกลับมาพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
Kaohoon TV Online กระบอกเสียงอิสระแห่งตลาดทุน